ดูแลสุขภาพแล้วก็มีดูแลรูปร่างยังไงบ้างคะ
ก็ ปกติก็ไม่ค่อยมีเวลาค่ะก็เลยเลือกอาหารทานอาหารที่ดีมากกว่าออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็
อืม
รูปร่างล่ะคะมีแบบว่าไปออกกำลังกายดูแลสัดส่วนหรือว่า
ก็ มีบ้างค่ะก็อาจจะไปโยคะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบเป็นกีฬาเบาๆมากกว่า
ค่ะ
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 นวัตกรรมความงามในปัจจุบันเนี่ยจริงๆในปัจจุบันเรามีหลายประเภทนะครับในศูนย์ความงามเราเนี่ยมีตั้งแต่พื้นฐานก็คือตั้งแต่การนวดธรรมดาด้วยเครื่องความร้อน การฉีดคาร์บอกซี่นะครับหรือว่าที่เยอะไปกว่านั้นก็คือพวกการสลายไขมัน การทำเลเซอร์สลายไขมัน แต่ว่าก็ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งของลูกค้านะครับที่ยังมีความต้องการที่เราอาจจะยังตอบสนองไม่ได้เต็มที่คือกลุ่มที่อ้วนมากๆ ผิวหนังหย่อนมากๆ หรือว่าพวกหลังคลอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยจะขอแนะนำเครื่องมือตัวใหม่ก็คือ Perfect Type ครับ ในปัจจุบันเนี่ยเรื่องน้ำหนักแล้วก็โรคอ้วนเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ของผู้มาใช้บริการแล้วก็ของประเทศเลยนะครับ เพราะว่าเราเจอว่า เรื่องอัตราการเกิดของโรคอ้วนเนี่ยเยอะขึ้นมากในช่วงตั้งแต่ปี 2000 เป็นต้นมา อาจจะเนื่องจากเรื่องการใช้ชีวิตประจำวัน การออกกำลังกายที่น้อยลงนะครับเราทานอาหารที่ไม่ดีเหมือนอย่างสมัยก่อนที่ มีพวก ผักผลไม้เยอะขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในปัจจุบันเราเจอโรคอ้วนเยอะขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในเด็กแล้วก็เราเจอว่าโรคอ้วนเนี่ยเป็นอันตรายมาก มันเป็นอันตรายอันดับ 2 รองจากการสูบบุหรี่เลยนะครับในโรคที่ป้องกันได้ แล้วก็โรคอ้วนเนี่ยนำมาซึ่งพิษภัยหลาย ๆ อย่าง รวมถึงเรื่องหัวใจความดันเบาหวานโรคเส้นเลือดต่าง ๆ นะครับอัมพาตโรคถุงน้ำดีรวมถึงมะเร็งบางอย่างด้วยนะครับ การดูแลโรคอ้วนแล้วก็รูปร่างที่ถูกวิธีนะครับ ยังไงเราก็ยังกลับไปสู่พื้นฐานก่อน ก็คือกลุ่มแรกก็คืออาหารนะครับ เราอาจจะต้องเลือกประเภทอาหารจำกัดชนิดอาหารนิดนึง เราสามารถทานอาหารได้ครบทุกมื้อตามปกตินะครับ แต่ว่าพยายามลดปริมาณแป้งกับน้ำตาลลงก่อนนะครับ เพราะว่าแป้งกับน้ำตาลเนี่ยจะเป็นสาเหตุหลักของความอ้วน โดยเฉพาะในคนไทยนะครับจะเห็นด้วยว่าเราติดข้าวเราติดความหวานมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามลดตรงนี้ลงก่อนนะครับ ลดปริมาณไขมันลงด้วยโดยเฉพาะไขมันสัตว์นะครับ พวกไขมันอิ่มตัวบางอย่าง พวกของปาล์มหรือว่ามะพร้าวเนี่ยก็จะทำให้เกิดเส้นเลือดอุดตันได้ง่ายก็ควรจะลดลงด้วย หลังจากที่เราดูแลเรื่องอาหารเต็มที่แล้วนะครับ ก็คุยถึงเรื่องการออกกำลังกาย การออกกำลังกายเนี่ยที่ดีก็คือเราต้องการการออกกำลังกายที่ต่อเนื่องนะครับสัก 1 วันเนี่ยสักประมาณ 30 นาที พยายามออกให้ได้ประมาณสัก 2-3 ครั้งต่อวันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใช้พื้นฐาน 2 ตัวเนี่ยคืออาหารและก็การออกกำลังเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะควบคุมได้ในระดับหนึ่งละ ไม่ค่อยแนะนำให้ไปซื้อยารับประทานเองนะครับ โดยเฉพาะยา พวกลดความอ้วนต่างๆนะครับโดยเฉพาะที่จัดเป็นชุดขายนะเพราะเราเจอว่ามันมีทั้งสารที่เป็นสารที่อันตรายนะครับทั้งที่ใส่กึ่งคาเฟอีนเอาไว้หรือว่าพวกที่ใส่พวกฮอร์โมนพวกไทรอยด์เอาไว้ก็จะอันตรายส่วนพวกที่โฆษณาตามโทรทัศน์ทั้งหลายเนี่ยเราเจอว่ามันไม่ได้ประสิทธิภาพจริงตามนั้นเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสนใจเนี่ยมาปรึกษาที่ศูนย์ได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการรักษาสมัยใหม่ของปัจจุบันครับ Perfect Thai นะครับเหมาะกับทุกกลุ่มอายุนะครับเราสามารถใช้กับบริเวณที่มีไขมันสะสมปริมาณไม่มากได้แต่ว่า ผู้มารับบริการกลัวเรื่องการหย่อนคล้อยเราก็สามารถจะใช้ได้แต่ว่าที่เหมาะจริงๆก็คือผู้ที่น้ำหนักมากๆบริเวณที่มีการสะสมไขมันมากๆนะครับบริเวณที่กลัวว่าไม่อยากให้เกิดการหย่อนคล้อยมากขึ้นหรือว่าผู้ป่วยที่หลังการตั้งครรภ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้จะเป็นจุดที่ช่วยได้เยอะโดยเฉพาะผนังหน้าท้องที่ยืดตัวหลังการตั้งครรภ์เนี่ยในปัจจุบันแทบจะไม่มีเทคโนโลยีไหนที่จัดการได้เลยนอกจาก Perfect Thai ครับ ครับ Perfect Thai เนี่ยเป็นการรักษาในโรงพยาบาลนะครับเพราะฉะนั้นก่อนการรักษาเนี่ยเราอาจจะต้องตรวจสุขภาพเพื่อเตรียมผู้รับบริการให้มีสุขภาพแข็งแรงเพียงพอที่จะรับเป็นการเราเรียกเป็นการผ่าตัดย่อยนะครับแล้วหลังจากการรักษาคงใช้เวลาสักประมาณ 1-2 หรือ 3 ชั่วโมงแล้วแต่บริเวณรวมถึงความกว้างของขนาดบริเวณตรงนั้นด้วยนะครับหลังทำเนี่ยถ้าเป็นการผ่าตัดเล็กใช้เวลาไม่นานอาจจะกลับบ้านได้เลยแต่ว่าถ้านานอาจจะนอนโรงพยาบาลสักคืนหนึ่งนะครับแล้วก็หลังจากวันรุ่งขึ้นเนี่ยส่วนมากก็จะกลับไปสู่ชีวิตประจำวันได้แล้วนะครับอาการเจ็บหรือระบมเนี่ยไม่เยอะแต่ว่าเราสามารถใช้ยาแก้ปวดทานแล้วก็กลับไปทำงานใช้ชีวิตตามปกติได้ในวันรุ่งขึ้นทันทีครับ ยังไงฝากสำหรับผู้รับบริการนะครับถ้ามีปัญหาเรื่องโรคอ้วนหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับรูปร่างเนี่ย ไม่แนะนำให้ไปซื้อยารับประทานเองหรือว่าเลือกการรักษาเองนะครับเรามีผู้เชี่ยวชาญเรามีคำปรึกษาให้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายินดีต้อนรับท่านผู้ใช้บริการทุกท่านมาปรึกษาที่ศูนย์นะครับเพื่อว่าเราได้ช่วยกันตัดสินใจว่าอะไรที่เหมาะสมกับท่านผู้ใช้บริการต่างๆนะครับขอบพระคุณมาก